มีพลังงานของใครบางคนที่อยากมาสื่อสาร ผ่านทางหน้าไพ่ในวันนี้นะคะ ไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวของเขาออกมาว่าเป็นยังไงนะ มารับฟังกันเลยนะคะ เป็นพลังงานแห่ง คนที่มีความรู้สึกว่าอยากมาสื่อสารผ่านทางหน้าไพ่นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคุณที่กำลังฟังอยู่ก็ได้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงทั้งหมดหรืออาจจะไม่ตรง เลยก็ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะ วันนี้ พลังงานของใครที่อยากมาเล่าเรื่องราวของเขา ผ่านออกมาสื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ของแม่หมอในวันนี้นะ เรื่องราวของเขาหรือคนนั้นจะเป็นยังไง มารับฟังไปด้วยกันเลยนะคะ โอ้ Eight of Cup โอ้ Eight of Pentacle เป็นพลังงานของคนที่ เริ่มที่จะมีความคิด เริ่มที่จะมี การเงินที่ดีขึ้นนะ เป็นพลังงานของคนที่ กำลังมีการเงินที่จะดีขึ้นนะคะ Eight of Cup นะ Eight of Pentacle นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ การเงินกำลังจะมีโชคนะกำลังดีนะ แล้วเป็นพลังงานยังไงอีก โอ้ เป็นพลังงานของคนจะเริ่มมีความรักเข้ามานะคะ เป็นพลังงานของคนที่รู้สึกว่า มีความรักนะ มีความ อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยก็ได้นะ เริ่มต้นความรักใหม่ กับคนที่มีศีลเสมอกันนะคะ กับคนที่มีอะไร เหมือนเหมือนกันนะ เป็นพลังงานของคนที่ มีอะไรเหมือนเหมือนกันนะคะ Two of Cup นะ ว้าว เป็นพลังงานของคนที่กำลังจะเริ่มมีความรักครั้งใหม่ ก็ได้นะคะ และมาพร้อมกับการเงินที่ดีด้วยนะ ว้าว เป็นพลังงานของใครกันนี่ นะคะ Two of Swords นะ เป็นพลังงานของคนที่ ยังรู้สึกลังเลอยู่นะ อาจจะลังเลสงสัย กับเรื่องราวของความรักหรือเปล่านะคะ ขยับลงมานี่ เห็นไหม The Moon นะคะ คุณยังมีพลังงานของคนที่ยัง มีความ กังวล นะคะ ความโศก เหมือนพลังงานของคนที่ยังสับสนกังวล นะ อาจจะเป็นคนที่มี อาจจะเป็นคนที่มีความ เสียใจอยู่ข้างใน เป็นพลังงานของคนที่หม่นหมองใจนะ เป็นพลังงานของคนที่มี ความรู้สึก โศกเศร้า ในใจนะ เป็นพลังงานของคนที่ อาจจะมีความรู้สึก ที่ไม่อาจจะ ทำให้คุณมีความเสียใจอยู่ในใจลึกๆอยู่ก็ได้นะคะ เป็นพลังงานของ Queen of Pentacle ว้าว เป็นพลังงานของคนที่ เป็นพลังงานของคนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะ เป็นคนที่มีความ สง่างาม เป็นคนที่มีการเงินดีนะ พลังงาน คุณเป็นคนที่มีพื้นฐานในชีวิตนะ เป็นคนที่อาจจะเป็นลูกคุณหนูนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ค่อนข้าง มีสตังค์นะคะ เป็นคนที่มีฐานะดีนะคะ ว้าว แต่คุณเป็นก็มีความรู้สึกหม่นหมองสับสนกังวลในใจอยู่นะ อาจจะเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับความรัก หรือยังไงนะ มาดูกันต่อนะ 8 X อ๋อ 8ถ้วยนะคะ ตอนนี้นะ เป็นพลังงานของคนที่เคยหันหลังให้กับ บางสิ่งบางอย่างแล้วนะ พลังงานของคนที่เดินหันหลังให้กับ ความรักที่มันอาจจะ ยังไม่ช่วยอะไรให้คุณนั้นได้ไปต่อ ยังไม่พบ กับ สิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เดินจากไปทั้งที่ยังรู้สึก รักในสิ่งที่เขาทิ้งไปอยู่นะ เป็นพลังงานของคนที่เดินจากไปทั้งที่ยังรักนะคะ กับสิ่งที่ คุณหรือเขาทิ้งไปนะคะ เป็นสิ่งที่หันหลังให้ไปแล้วนะ แต่เขาก็ยังรู้สึก มีความรู้สึกว่า ยังรักอยู่นะ แต่ก็จำใจยอมจำนนต้องเดินจาก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ยังไม่ใช่ในตอนนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเดินจากความสัมพันธ์ ไปแล้วนะ มันเป็นการ แยกทาง มันคือการแยกทางเป็น สองดาบ มันคือพลังงานของคนที่ ลังเลสงสัยแล้วก็คือปิดกั้น แล้วก็คือแยก ทางกันไปแล้วก็ได้นะ โอ้ เป็นพลังงานของคนที่มี เห็น โอ้ มันโศกเศร้าเสียใจจริงๆนะคะ โอ้ เป็นพลังงานของคนที่ เคยในอดีตเสียใจนะคะเป็นพลังงานของคนที่เคยเสียใจ กับเรื่องความรักมาก่อนนะคุณผ่านเรื่องราวความโศกเศร้าเสียใจ นะเป็นพลังงานของคนที่ผ่านเรื่องราวของความรัก นะคะ ทำให้คุณต้องเดินหันหลังจากไป เพราะอาจจะมีเหตุผลอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้คุณต้องเดินจากไปนะคะ คุณเลยมีความนี่เป็นพลังงานของความกังวล นะคะหม่นหมองเศร้าใจนะคะ The Moon แล้วยังไงอีกนะ Page of Pentacle นะคะ คุณได้มีการเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะคุณได้มีการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่อาจจะเกี่ยว หรืออาจจะเป็นเรื่องของเรื่องการเงินก็ได้นะคะการเริ่มต้นใหม่ กับเรื่องการเงิน นะคะ หรือคุณอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่กับความรักใหม่ นะคะเป็นพลังงานของการริเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะเป็นคนที่อาจตอนนี้คุณอาจจะ จดจ่ออยู่แต่กับการทำมาหากินนะคะ คุณอาจจะปล่อยกับความรักในอดีตนะ คุณกลับมาโฟกัสเรื่องการเงิน นะคะเรื่องการเงินแล้วก็เรื่อง การดูแลตัวเองให้ดีอยู่นะตอนนี้นะคะในอดีตคุณอาจจะเคยเจ็บปวดเรื่องความรักนะแต่ตอนนี้นะคุณกลับมา หันมาดูแลตัวเอง เอาใจใส่ตัวเองนะคะดูแลตัวเองให้มี คุณสุขภาพดีแล้วก็ โฟกัสแต่เรื่องการหาเงินหารายได้ของคุณอยู่นะในตอนนี้นะคะ โอ้เป็นพลังงานของคนที่มีความรักในอดีตที่โศกเศร้าเสียใจนะคะ ว้าว อันนี้ เป็นพลังงานของแปดไม้เท้านะคะ การงานของคุณรู้สึกว่ามันจะมีการขยับขยายเติบโต ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะในการคุณอาจจะ กำลังวางแผนที่จะคิด ทำคิดสร้างรายได้คิดหาเงินนะคะ หรือทำงานอะไรบางอย่างนะงานที่คุณทำนะ รู้สึกว่า ในอนาคตอันใกล้นะมันจะ ขยับขยายเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เป็นพลังงานที่คุณอาจจะ คิดหวังไว้ในใจ ก็ได้นะคะ ว่าอยากให้ได้งานที่มันมีความก้าวหน้าเจริญเติบโตนะ ตอนนี้คุณอาจ กำลังคิดหวังอยากให้งานที่คุณทำนะ หรือรายได้ที่คุณ อยากให้มีการเติบโตขยับขยายเพิ่มพูนมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ มันจะขยายเติบโตนะคะ การงานของคุณจะพุ่งทะยาน และการเงินก็จะขยับเพิ่มมาเรื่อยๆนะคะ มาดูกันต่อนะ ว้าว King of Cup นะ คุณเป็นคนที่มีพลังงานที่มีความสุขนะ และเป็นพลังงานของคนที่ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เป็นพลังงานของ คนที่มีจิตใจดีนะ เผื่อแผ่ ให้คำปรึกษา แก่ผู้อื่นได้ด้วยนะ เป็นพลังงานของ ครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ สั่งสอนผู้อื่น นะ แล้วก็ อาจจะเป็นพลังงานของคนที่เชื่อมต่อ กับความรู้สึกคนอื่นได้ด้วยนะคะ พลังงานคนที่จิตใจดี แล้วก็ชอบช่วยเหลือ แล้วก็สามารถอาจจะ เป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้ดีด้วยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ มีความมั่นคงแล้วนะ ในความรู้สึกที่ อาจจะไม่ เป็นความรู้สึกที่ดีนะคะ มอบให้แก่คนอื่นๆนะคะ ให้คำปรึกษาหารือนะ ช่วยชี้นำทางให้คนที่อาจจะ มีความทุกข์ใจนะ เข้ามาให้คุณ ช่วยแนะนำก็ได้นะ เป็นพลังงานของคนที่จิตใจดีนะ ช่วยเหลือผู้อื่น อยู่นะคะ ดีมากเลยนะ พลังงานในอนาคตอันใกล้คุณจะกลายเป็นคนที่มี คนที่เข้าหาเยอะแยะนะคะ คนที่เข้ามาให้คุณ อยากให้คุณนั้นช่วยเหลือนะ แปดไม้เท้านะ จะมีการสื่อสารอะไรกับผู้คนมากมายนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ ช่วยเหลือผู้อื่นนะ จะมีคนเข้ามาหาคุณนะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่จิตใจดีช่วยเหลือผู้อื่น ให้คำปรึกษานะคะ แต่คุณก็ได้หันหลังเดินจากไปกับ ความรัก นะคะ มันเป็นพลังงานของคนที่ เคยเจ็บปวดเรื่องความรักนะคะ คุณก็เป็นคนที่มีฐานะดีนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะนะคะ แต่ความหม่นหมองในใจของคุณมัน ยังอยู่ในความทรงจำนะคะ เป็นความโศกเศร้าเสียใจในอดีตนะคะ แต่ในตอนนี้คุณกำลังโฟกัสอยู่กับเรื่องการหารายได้หาเงินอยู่นะในตอนนี้นะคะ ในอนาคตอันใกล้คุณก็จะกลายเป็นคนที่มี คนที่รู้จักมากมายนะคะ จะมีคนเข้าหาคุณนะ เป็นพลังงานของคนที่ จะได้ ให้คำปรึกษาคนอื่นนะคะ คนอื่นจะเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณนะคะ อย่างมากมายเลยนะ มาดูใต้สำรับว้าวนะคะ The Lover นะ คุณจะได้พบกับ ความรักครั้งใหม่นะคะ เป็นอะไรที่ เทวดาประทานพรมาให้คุณนะคะ ความรักครั้งใหม่คุณจะดีจะสดใสนะ จะไม่ ทำให้คุณทุกอกทุกใจเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะ โอ้เป็นพลังงานของคนที่อยากมาสื่อสารนะคะ เรื่องอาจจะเกี่ยวข้องกับ เรื่องความรักที่เขารู้สึกเจ็บปวดนะคะ มีความรู้สึกว่าเจ็บปวด อาจจะเป็นพลังงานของคุณที่เจอคลิปนี้ก็ได้นะคะ ไพ่อยากบอกว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะ คุณจะกลายเป็นคนที่มีคนเข้าหามากมายนะและจะมีคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือคุณ นะคะ เป็น เพราะคุณนั้นได้อาจจะเดินหันหลังกับสิ่งที่มัน อาจจะเกี่ยวข้องกับความรักที่มัน แยกทางกันมาแล้วนะ คุณจะได้แยกทางกับคนรักที่อาจ ไม่ช่วยอะไร ให้คุณได้มีความสุขหรือไม่ช่วยอะไร ในการเติมเต็มในชีวิตคุณนะคะ ในอนาคตคุณจะได้พบกับ คนรักที่มาเติมเต็มความรักนะคะ เหมือนกับว่ามันคือ คู่ จากฟ้าประทานลงมาให้คุณเลยนะคะ นะคลิปนี้ก็ เป็นพลังงานของคนที่ในอนาคตจะได้พบคู่รักที่แท้จริงของคุณนะคะ ตอนนี้นะ ความรักเก่าคุณปล่อยทิ้งไปได้เลยนะ ไม่ต้อง มีความโศกเศร้าเสียใจกังวลใจอีกต่อไปนะ ให้คุณ อยู่แต่กับการหารายได้หาเงินหาทองของคุณไปเลยนะคะ งานคุณจะพุ่งทะยานนะ คุณจะได้พบรักครั้งใหม่ ที่เขาจะ มา ช่วยในเติมเต็มความรักที่คุณต้องการได้นะคะ คลิปนี้ก็ ไปแล้วนะคะ